รู้แล้วรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการรู้แล้วรวย รายการที่จะพาท่านมาสัมผัสกับผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของ Giffarine รวมถึงโอกาสในการที่จะสร้างอาชีพและสร้างรายได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่าผลิตภัณฑ์กลุ่มไหนจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้เข้ากระเป๋าให้กับทุกๆท่านครับ แขกรับเชิญคนพิเศษท่านนี้มีประสบการณ์ดีๆมาเล่าให้ฟัง นั่นก็คือท่านผู้บริหารระดับ Grand Paradise คุณเตือนใจ ทันใจครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้นี้ผมบอกว่าผลิตภัณฑ์ของ Giffarine เนี่ยหลายกลุ่มมากเลยที่สร้างเงินเข้ากระเป๋าสตางค์เราได้ เอาแบบง่ายๆเลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้คุณเตือนใจในฐานะที่เป็น
ค่ะ
Grand Paradise เรียกว่าเป็นผู้ที่มีรายได้มากๆใน Giffarine เนี่ยก็ย่อมมองเห็นแหละว่าผลิตภัณฑ์กลุ่มไหนบ้าง แต่วันนี้เราเลือกเอาบางส่วน วันนี้มีอะไรจะมาเล่าให้เราฟังว่าทำไมถึงเลือกผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้มาพูดคุยในรายการครับ
เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่คือได้ใช้เองอะนะคะ ได้ใช้เองแล้วรู้สึกว่าชอบ เพราะเดิมทีตัวเองเป็นคนผิวแห้ง
ครับ
คือผิวแห้งด้วยกินน้ำก็ไม่เก่งด้วยแต่อยากผิวสวยเหมือนเขา
ครับ ครับ
ก็หาหลายวิธีการมาก ก็จนกระทั่งมาเจอชุดนี้อะค่ะ
นั่นก็คือชุดที่ว่าด้วยเรื่องการดูแลผิวกาย
ใช
โดยเฉพาะเลย
่
คนเราจะดูแลผิวกายเนี่ยมันก็ต้องเริ่มต้นจากการทำความสะอาดหรือการอาบน้ำ แต่การอาบน้ำเนี่ยถ้าเลือกผลิตภัณฑ์ไม่ดี ผิวแห้งอีก
แห้งมากค่ะอาจารย์
อาบน้ำเสร็จถ้าไม่รู้จักหาอะไรมาบำรุงก็ยังแห้งอีก
มาก
สะอาดแต่แห้ง
ใช
ที่สำคัญที่สุดผิวของคนเนี่ยบางครั้งร่างกายแต่ละส่วนเนี่ยมีความแห้งมีความชุ่มชื่นไม่เท่ากัน
่ ถูกต้อง
ถูกไหมครับวันนี้เอาอะไรมาคุยในรายการบ้าง
วันนี้ก็จะมีในเรื่องของอย่างที่อาจารย์เรียนไปเบื้องต้นว่าคือ
ครับ
อาบน้ำแต่ทีนี้เราจะอาบน้ำยังไงอ่ะให้ผิวเราไม่ขาดน้ำอ่ะ
ครับ
ให้ผิวมันไม่แห้งเป็นขุย
ครับ
ก็ผลิตภัณฑ์ที่นำมาสองรายการนี้ก็จะเป็นในเรื่องของครีมอาบน้ำ shea butter ซึ่งมันจะเป็นกลิ่นเขาเรียกว่านมนมนิดนึง
ครับ
และอีกกลิ่นหนึ่งก็จะเป็นแนวสมุนไพร
ครับ
แนวสมุนไพรมอยเจอไรเซอร์เขาจะเยอะ ก็จะเป็นในเรื่องราวของส่วนผสมเขาเรียกว่าครีมอาบน้ำของอาคาเซีย
ครับ ครับ
ทั้งสองสูตรนี้เขาเรียกว่าการอาบน้ำมันต่างกันค่ะอาจารย์ เพราะว่าเวลาเราอาบน้ำเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยคือถ้าเกิดเป็นตัว shea butter มันเหมือนเราอาบน้ำนมแล้วค่อยๆนวดไปค่ะ มันได้ feeling ดีเหมือนกันนะ
ครับ
แล้วพอเรา มันเป็นฟอง แล้วพอเราค่อยๆนวดไปมันจะกลายเป็นฟองละเอียดละเอียด
ครับ
แล้วก็กลายเป็นน้ำนมอะค่ะอาจารย์ค่อยๆนวดค่อยๆนวดแล้วมันจะซึมลงผิว
ครับ
พอมันซึมลงผิวปั๊บแล้วเวลาเราล้างออกอะค่ะอาจารย์
ครับ
ผิวมันจะนุ่มเพราะปกติครีมอาบน้ำทั่วไปเวลาเราลูบๆเนี่ยมันจะรู้สึกเฮ้ยหลังล้างออกฟองออกแล้วมันจะรู้สึกเฮ้ยยังกร้านๆอยู่เลยนะอะไรเงี้ย
ครับครับ
แล้วพอมาดมเฮ้ยหอมติดผิวด้วย เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเฮ้ยมันชื่นใจ
ครับ
อืมนั่นแหละ
เราก็เลยมีความรู้สึกได้เลยว่ามันเหมือนอาบน้ำไปด้วยบำรุงผิวไปด้วย
ถูกต้องถูกต้อง
มันไม่ได้เป็นการทำความสะอาดอย่างเดียวนะครับ
เออเหมือนผิวกินน้ำนมเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเออดีใจ
ครับ และอีกอันหนึ่งเป็นขวดใสๆ
อีกส่วน เป็นกรานาดา oil ใช่เพราะว่า
กานาดาออยครับ
oil อันเนี้ยคือ มันจะทำให้ผิวเราเขาเรียกว่าอะไรคะมีน้ำมันในผิวดีแต่ทีนี้มันไม่เหนียว
อืมครับ ครับ
เพราะหลายๆคนพอบอกพูด oil ปั๊บไม่เอาเลย
อ่ากลัว
เฮ้ยเคยใช้มาหลายอย่างแล้ว oil ไม่เอาไม่เอามันรู้สึกเหนียว
ครับ ครับครับ
ไม่สบายตัวขี้ฝุ่นเกาะ
ฮะ
แต่เราก็เลยบอกเฮ้ยลองใช้ดูก่อนสิมันโอนะ
อ่าครับ
มันก็จะมีติดไปอย่างเงี้ย
อ่าแล้วก็มีเจลอาบน้ำ
อืม ถูกต้อง อันนี้สำหรับคนที่แนวแนวเขาจะชอบสมุนไพร
ครับ ครับ
เขาจะชอบสมุนไพรแต่ทีเนี้ยไม่ชอบนมอ่ะ
อืม
นมมันเหมือนเด็กอ่ะมันเหมือนแบบว่าเฮ้ยฉันกินข้าวแล้วฉันต้องกินของหวานตามเปล่าวะเนี่ยอะไรเงี้ยคือมันกลิ่นเนยๆเนาะ
ครับ อืมอืม ครับ
ก็เลยบอกเฮ้ยลองสมุนไพรดูสิเพราะว่าขมิ้นน่ะจริงๆแล้วน่ะเวลามันอาบที่ผิวเนี่ยเรามาขัดผิวเนี่ยผิวมันจะเหลืองๆเนียนๆผ่องๆใช่ไหมคะส่วนส้มปล่อยที่เขาใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้ส้มปล่อยมันจะมีรสฝาดๆอ่ะฝาดๆเปรี้ยวๆ
ครับ ครับ ครับ
เวลามาขัดผิวเนี่ยสาวชาวบ้านสมัยก่อนเวลาขัดผิวผิวเขาจะผ่องมาก
อืม
เออแล้วเขาใส่มอยเจอไรเซอร์ไปเยอะมาก
ครับ
ทีนี้เนี่ยเวลาเราอาบด้วยฟองของอาคาเซียเนี่ยแล้วเวลาเราล้างออกค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
มันจะรู้สึกเฮ้ยลื่นผิวทำไมมันเหมือนล้างไม่เกลี้ยงอ่ะ
อืม อ่าแต่จริงๆแล้วมันสะอาดแล้ว
แต่ ถูกต้องมอยเจอไรเซอร์เขาจะเคลือบไว้ก่อน
ครับ ครับ
พอเคลือบเสร็จแล้วเราเอาผ้าขนหนูมาซับซับให้แห้ง
ครับ
ผิวนุ่มมากเหมือนกัน
อืม
เออแล้วกลิ่นสมุนไพรเฮ้ยติดตัวแฮะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ดังนั้นการอาบน้ำเนี่ยเราจะเลือกครีมอาบน้ำนี่ก็มีส่วนทำให้ผิวสวยด้วยเหมือนกันนะครับ
ถูกต้องถูกต้องเบื้องต้นเบื้องต้น
มาถึงฝั่งขวามือของผมอันนี้เป็นเหมือนกับจะเป็น body cream
ถูกต้อง
body ทาตัว
ใช
ทำไม่ถึงชอบ2ตัวนี้นี่ท่าทางเป็นคนผิวแห้งนะเนี่ยถึงชอบเพราะว่าอย่างนี้ฮะเนื้อตัว
มาก
body lotion เนี่ยกับเนื้อตัว body cream เนี่ยคำสองคำนี้ต่างกันแล้วนะฮะ
มากค่ะ
โลชั่นจะเป็นเนื้อเบาครีมเนี่ยจะเป็นเนื้อหนักเพราะฉะนั้นคำว่า
เนื้อหนัก
body cream คือมันจะมีความเข้มข้นมากกว่า body lotion อันนี้เล่าให้ฟังก่อนแต่ว่าคุณเตือนใจเลือก
ค่ะ
body cream มา2กลิ่นชอบอะไรใน2ตัวนี้ฮะ
คือชอบในเรื่องของเขาเรียกว่าสารสกัดข้างในที่อยู่ในกระปุก
ครับ
คือ shea butter ก็จะเป็นสูตรเดียวกับครีมอาบน้ำนี่แหละ
ครับ
เพราะ shea butter เนี่ยเรารู้มานานแล้วว่าเขาจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื่นของผิวได้เยอะนะคะแล้วทีนี้เนี่ยพอเรา
ครับครับ
มาอยู่ใน body cream แล้วเนี่ยเฮ้ยเราเอามาทาหลังจากที่เราอาบแล้ว
ครับ
เท่ากับว่าเฮ้ยเราเติมตัว body lotion เข้าไปเนี่ยทำให้ผิวของเราเนี่ยเฮ้ยมันนุ่มกว่าเดิมแล้วกักเก็บน้ำเวลาเรานอนในห้องแอร์ค่ะอาจารย์เออก็จะชอบ
ครับ ครับ อ่ากลุ่มเป้าหมายเป็นใครกันบ้างผลิตภัณฑ์ที่เล่ามาทั้งหมดนี้
กลุ่ มเป้าหมายเนี่ยส่วนมากแล้วจะเป็นคือคนรักสวยรักงาม
อ่า
รักสุขภาพผิว
ไม่จำกัดอายุ
ไม่เลยแต่ขออย่างเดียวคือเขาใส่ใจเรื่องผิว
ครับ ครับ
ถ้าเขาใส่ใจเรื่องผิวแล้วแล้วก็มีปัญหาเรื่องผิวแห้งมีกำลังซื้ออยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำงานในห้องแอร์พยายามสรรหาทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้ว
อืม ครับ ครับ
เพราะนั้นกลุ่มเป้าหมายก็จะเป็นในกลุ่มนี้
อ่าเมื่อเรารู้จักกลุ่มเป้าหมายแล้วเนี่ยแนะนำวิธีการนำเสนอเมื่อกี้เล่าจุดเด่นของผลิตภัณฑ์เนี่ยฟังแล้วน่าใช้มากเลยในท้องตลาดผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอาบน้ำบอดี้ครีมอะไรมีเยอะแยะพูดยังไงให้เขาอยากจะลอง
อ่า
Giffarine
เออ
เพราะเขามียี่ห้อที่เขาเคยใช้กันอยู่แล้ว
ใช่คืออย่างแรกเลยจริงๆแล้วอาจจะมีให้เขาคือเรียกว่าทดลอง
ครับ
คือทดลองค่ะเวลาไปเนี่ยคือจะมีตัว Granada Oil ติดตัวไป
อ๋อ ครับ
พอติดตัวไปปั๊บเราให้เขา test
ก็คือมีขวดนี้
ถูกต้อง
อ่าติดตัวไปเลย
ติดตัวไปเลยค่ะและหลังจากนั้นเนี่ยคือคนที่เขายังแบบว่ายังไม่กล้าน่ะ
ครับ ครับ
กลัวคือเหมือนจะเป็นแบบเหมือนเดิมที่เคยเจอ
อ่า
ก็บอกเฮ้ยลองดูก่อนสิ
เราก็แบบเปิดฝา
ก็จะให้เขา test ใช่
กลิ่นมันก็หอมๆด้วยนะครับ
ใช่แล้วให้เขาทาที่ผิวเขาเนี่ยค่ะอาจารย์
ครับครับ
พอเขาทาลงไปบนผิวไปแล้วปั๊บเขาจะรู้สึกถึงเนื้อของ oil มันจะเบามาก
ครับ อืม
แล้วพอเบาเสร็จแล้วเราบอกเฮ้ยดูผิวสิผิวเขาจะออกใสๆขาวๆเหลืองๆเนียนๆแล้วหลังจากนั้นกลิ่น
มันลื่นๆใสๆครับ แปลว่า พกไปได้ผล้
ได ก็คือ
ไม่งั้นคนจะกลัวเรื่องความเหนอะหนะ
ต้องพกค่ะต้องพก
ครับครับ
ชอบให้เขาลอง
ครีมอาบน้ำนี่พกไหม
ครีมอาบน้ำเนี่ยจะไม่ได้พกเท่าไหร่แต่ว่าทีคือจะแบบว่าแบ่งใส่ขวด
ครับ อ่า
แบ่งใส่ขวดที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแหละคือเอาฝากไว้ให้ทดลองถ้าเกิดว่ายังไม่อยากใช้ครีมอาบน้ำนะ
ครับครับ อ๋อ ครับ
แต่ทีเนี้ยตัว oil เนี่ยยังไงก็คือร้อยทั้งร้อยอะค่ะ
ครับแน่นอนว่าการจะทำให้เขาเปลี่ยนใจหรืออยากจะลองใช้เนี่ยต้องให้เขาได้สัมผัส
ต้อง
นะครับนี่ก็คือเป็นเทคนิคง่ายๆจริงๆผลิตภัณฑ์เหล่านี้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วแต่ถ้า บางคนเลือกเพราะกลิ่นบางคนเลือกเพราะเนื้อครีมนะแล้วก็บางคนก็เลือกเพราะว่าได้มีโอกาสหยิบจับสัมผัสได้ลอง่แล้ว
ใช ใช่
เอาละครับเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันต่อว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้ดูเหมือนราคารวมๆกันเนี่ยไม่กี่ร้อยบาท
ใช
ใช่ไหม่แต่สามารถสร้างรายได้เป็นหมื่นเป็นแสนได้ยังไงถ้าใครอยากรู้ต้องติดตามในช่วงหน้านะครับ